แต่แน่นอนตอนนี้นะครับคนไทยที่ติด True Vision หรือช่องทางที่ไม่สามารถดูฟุตบอลยูโร 2012 ที่เป็นหน้าจอดำเขาจะต้องทำกันอย่างไรนอกจากการซื้อกล่อง GMMZ แล้วนะครับก็ยังมีอีกหนึ่งวิธีที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านใช้กันเองนะครับก็คือใช้ที่ชาร์จมือถือเนี่ยแหละระบุด้วยนะว่าต้องเป็นยี่ห้อโนเกียเท่านั้นเพราะว่าเนื่องจากหัวเนี่ยมันมีขนาดเล็กนะครับถามว่ามีการใช้ได้ยังไงนะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมลองนึกดูนะครับว่าเจ้าสายโนเกียเนี่ย มันจะมีที่ชาร์จหัวเล็กๆอยู่นะครับนำหัวเนี่ยแหละนะครับไปจิ้ม ตรงทางต่อกับทีวีเสาอากาศที่เป็นหนวดกุ้งนะครับแล้วอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่เมื่อกี้ด้านบน เป็นเหมือนคล้ายๆลักษณะเป็นที่ชาร์จมันจะมีเขี้ยวออกมา2อันนะคุณภัทรนะเรานึกภาพจินตนาการดูว่ามันเป็นเสา
ครับ
หนวดกุ้ง
โอ้โฮคิดได้ยังไง
เนี่ยแล้วดูเอาสายมานะฮะ เอามาจิ้มเข้ามาคือโอเคจิ้มไปทั้งอันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้รองรับเต็มที่นะครับแต่ว่าอันนี้จิ้มเข้าไปที่รูเล็กๆหน่อยหนึ่งปรากฏว่าภาพเนี่ยปรากฏขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองไปดูกันนิดนึงแล้วกัน ว่ามันทำงานกันยังไงบ้างนะฮะ
ตามสาย มาไล่ดู ตรงนี้นะครับ ผมจะขยับไฟไปส่อง ที่ตูดให้คุณเห็นว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ไงวะ วันนี้ก็คือตัวแจ็คนะครับ และนี่ก็คือที่ชาร์จแบต
เพราะว่า เดริซอฟ
เราเสียบเข้าไป
นั่นลาโซเยฟ แล้วก็วิ่งทำทางมาแล้วลูกนี้ยิงไม่เข้ากรอบครับ
ครับ
คือเชคอฟ
ก็จะทำให้เรา ดูฟุตบอล ยูโร 2012 ได้โดยที่ไม่ต้อง ติดกล่องของ GMM นะครับ แต่ถามว่าชัดไหมมันก็ไม่ชัดนะแต่มันก็พอเห็นขาเห็นบอลเห็นเกม
ครับ
ก็ขอให้มีความสุขกับ
นี่ฮะ
เห็นชัดเลยนะฮะ
เกม
โอ้ต้องขอคารวะคนแรกมากเลยที่อยู่ดีคิดได้ยังไงเอาที่ชาร์จไปเสียบข้างหลังทีวีฮะ
ยูโร
กระแสเน็ตเยอะจริงๆนะพูดถึงเรื่องนี้นะครับถือว่าสุดยอดจริงๆแต่ว่าถ้าอยากจะดูชัดดูแน่นอนเนี่ย
ครับ
ไปหาตังค์ซื้อกล่อง GMMZ ดีกว่าง่ายกว่า
ครับ
1,500 บาทคือถามว่าผมกล้าลองไหมผมไม่กล้าลองนะกลัวไฟช็อตอ่ะ
<chuckles>
แต่ว่าเห็นคือนับถือในภูมิปัญญาของเขาดี
ครับ
นะครับว่าสามารถที่จะทำให้ดูได้แบบง่ายๆนะฮะตอนนี้ที่ชาร์จโนเกียเนี่ยก็ถือว่า มีเยอะที่บ้านผมก็มี 3-4 อัน
ต้องลองนะฮะ
คือเมื่อก่อนนี้เนี่ยโนเกียเขาดังแต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยจำนวนมันลดน้อยลงเวลาเราเอาเครื่องเนี่ยไปขายปุ๊บที่ชาร์จเนี่ยแหละจะยังเหลืออยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเอามาติดเลยมีกี่เครื่อง3เครื่องนะแต่ไฟดูดนี่ไม่รู้ด้วยนะฮะไม่แนะนำให้ไปทดลองกันนะครับ
ครับ ครับ <chuckles> ครับ
อย่างพวกเราเนี่ยติดกล่อง GMMZ ง่ายกว่าดีกว่า
แหม
นะฮะ
ก็เอามาให้ดูกันแปลกๆทางแกมมี่เห็นข่าวนี้นี่ต้องกรี๊ดเลยนะ
ครับ กรี๊ดเลยนะ
<chuckles> เจอโอ้โหคิดได้ยังไงเนี่ยเอาที่ชาร์จไปเสียบข้างหลัง
<laughs> ตีชาร์จ
<chuckles> ครับ
ช่วงนี้มาดูตบท้ายนะครับสำหรับจอดำของฟุตบอลยูโร 2012 นะครับ
ครับ
ไปเกี่ยวเนื่องกับเรื่องเพลงด้วยเกี่ยวข้องกันยังไง
คือเขาไม่แต่งเพลงให้เหรอฮะ
ฮะเขาไปแต่งเพลงให้เลยว่าฟุตบอลยูโรจอดำเนี่ยมันส่งผลกระทบยังไงบ้างและจะทำให้มันมีความรู้สึกคลึกครื้นสนุกสนุก กันแบบผ่อนคลายโดยการแต่งเพลงเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณสักชั่วโมงหนึ่งเองหลังจากนี้ทราบข่าวนะครับว่าฟุตบอลยูโร
ครับ
2012 เนี่ยจะกลายเป็นจอดำในช่อง True Vision นะครับเดี๋ยวลองไปชมตบท้ายในสำหรับคลิปนี้กันครับ
บอลยูโรปีนี้มันเหมือนจะมีอะไรที่แปลกออกไป ดูบอลยูโรมาตั้งมากมายทำไมไม่แปลกใจเท่าคราวนี้ หรือเพราะยูโรคราวนี้ไม่มีบราซิลมาเตะให้ดูเหมือนทุกที
เอ๊ะบราซิลเตะบอลยูโรด้วยเหรอ
หรือเพราะทีมไทยไม่ได้เตะด้วยสักปีก็ไม่เป็นไรเพราะเราจะไปบอลโลก หาเหตุผลมาตั้งมากและตั้งมายสุดท้ายก็ยังคงไม่รู้ มาจนวันที่บอลยูโรแข่งขันฉันเลยเปิดทีวีออกดูอยากดูยูโรแต่เปิดมาเจอจอดำอยากจะดูบอลแต่ก็ไม่อยากจ่ายตังค์จะให้ติดกล่องซ้ำๆเธอรู้บ้างไหมบ้านฉันมีกี่กล่องกันอยากดูโรนัลโดแต่เปิดมาเจอจอดำอยากดูตอเรสแต่เราไม่มีกล่องดำหัวใจสามเจ็บช้ำเพราะเราไม่มีอะไรดู หรือต้องนอนดูตี 10
ดูดันดาราดีกว่านะ
ก็อยากจะเชียร์อังกฤษแต่ดูแล้วมันหงุดหงิดโค้ชเขาก็ดู